สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TN Thai Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในยานเกราะล้อยางลำเลียงพลที่สำคัญที่สุดของกองทัพบกไทย นั่นก็คือ BTR-3E1 รุ่นปี 2026 รถถังล้อยางที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างกำลังรบของกองทัพไทยในยุคปัจจุบัน ภายนอก Exterior เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BTR-3E1 เป็นรถหุ้มเกราะล้อยาง 8x8 ที่ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งบนถนนปกติและในสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก โครงสร้างตัวถังใช้เกราะเหล็กที่แข็งแรง ทนต่อกระสุนปืนเล็กและแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดขนาดเล็ก ด้านบนติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติ 30 มิลลิเมตร ที่สามารถหมุนได้ 360 องศาพร้อมติดตั้งปืนกลร่วมและเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อพรางสายตาศัตรู ภายนอกดูดุดันแข็งแรงและให้ภาพลักษณ์ที่สมกับเป็นรถเกราะของกองทัพไทย ภายใน Interior เมื่อเข้ามาดูภายใน BTR-3E1 จะเห็นได้ถึงการจัดวางพื้นที่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทหารเต็มชุดรบได้สูงสุด 9 นายรวมถึงพลขับและพลประจำป้อมปืนพื้นที่ภายในกว้างขวางกว่ารุ่นก่อนหน้านี้เล็กน้อย เบาะนั่งถูกเสริมด้วยระบบดูดซับแรงสั่นสะเทือนเพื่อเพิ่มความสบายและความปลอดภัยให้กับทหาร ระบบควบคุมและจอแสดงผลแบบดิจิทัลถูกติดตั้งสำหรับผู้บังคับการและพลยิงทำให้การสั่งการและการควบคุมอาวุธสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น สมรรถนะ Performance ในด้านสมรรถนะ BTR-3E1 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงกว่า 320 แรงม้าสามารถทำความเร็วบนถนนได้ถึง 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและวิ่งได้ระยะทางไกลถึง 600 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมัน 1 ครั้ง จุดเด่นที่สำคัญคือความสามารถในการลอยน้ำและข้ามแม่น้ำได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม ระบบขับเคลื่อน 8 ล้อช่วยให้รถสามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่ขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบความปลอดภัย Safety Feature BTR-3E1 ถูกออกแบบมาเพื่อความอยู่รอดในสนามรบ เกราะสามารถต้านทานกระสุนปืนกลหนักและแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดมาตรฐาน ระบบดับเพลิงอัตโนมัติถูกติดตั้งในห้องเครื่องยนต์และห้องคนประจำรถเพื่อป้องกันการเกิดไฟลุกไหม้ นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศ NBC นิวเคลียร์ Biological Chemical เพื่อปกป้องกำลังพลภายในจากการโจมตีด้วยอาวุธเคมีหรืออาวุธชีวภาพ จุดขายพิเศษ Unique Selling Point จุดขายที่ทำให้ BTR-3E1 น่าสนใจสำหรับกองทัพไทยคือความอเนกประสงค์มันไม่ใช่แค่รถหุ้มเกราะลำเลียงพล แต่ยังสามารถดัดแปลงติดตั้งอาวุธหลากหลาย เช่นปืนใหญ่ต่อสู้รถถังจรวดนำวิถีหรือแม้กระทั่งระบบสื่อสารและสั่งการทำให้สามารถนำไปใช้ได้หลายบทบาทในสนามรบ อีกทั้งยังมีค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่ารถถังสายพาน และมีความคล่องตัวสูงกว่าในเขตเมือง ราคา Price สำหรับราคานั้นแม้จะไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลโดยประมาณ BTR-3E1 มีมูลค่าตกอยู่ที่ราวๆ 1.5 ถึง 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคัน หรือประมาณ 50-70 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับการติดตั้งอาวุธและอุปกรณ์เพิ่มเติม ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและความสามารถที่ได้รับ บทสรุป Conclusion โดยสรุปแล้ว BTR-3E1 รุ่นปี 2026 คือยานเกราะล้อยางที่ตอบโจทย์ทั้งความแข็งแกร่ง ความคล่องตัวและความปลอดภัยในสนามรบกองทัพบกไทยได้นำเข้ามาใช้งานเพื่อเสริมกำลังพลและเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการรบยุคใหม่ จุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือการออกแบบที่อเนกประสงค์ สามารถปรับแต่งให้เหมาะกับภารกิจได้หลากหลาย อีกทั้งยังมีระบบอาวุธที่ทรงพลังและการป้องกันที่เชื่อถือได้ หากคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องยานเกราะหรือยุทโธปกรณ์ทางทหาร รถคันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของกองทัพไทยในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง TN Thai Review ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ